สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนดีของคนลัคนาราศีกุมเลยนะคะ จะมีโอกาสเด็ดๆ มีช็อตดีๆให้ทำกำไรเพียบเลยนะคะ เป็นเดือนที่ในเรื่องของการงานการเงินก็ดี ในเรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีคนคอยเกื้อหนุนในเรื่องของการงานการเงินก็โดดเด่นมากนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของไอเดีย โครงการที่อยากจะทำ โครงการที่ริเริ่มเอาไว้ เดือนนี้ก็สามารถผลักดันให้สำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะคะ เดือนมีนาคมนี้เกณฑ์ชะตาเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะคะ เริ่มแรกเลยก็จากการที่มีพระอาทิตย์กับดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟมากุมลัคนาอยู่ ถึงแม้ว่าพระอาทิตย์เขาจะได้ตำแหน่งประ ซึ่งแปลว่าบั่นทอน แปลว่ามีอุปสรรค แต่การที่พระอาทิตย์กับดาวเสาร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานนะคะ จะเป็นช่วงที่มีแรงผลักดัน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานนะคะ มีเรื่องของการที่ต้องการผลักดันหน้าที่การงาน ให้มันเดินหน้าให้มันสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ แล้วก็คู่ที่สองที่โดดเด่นมากๆ ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ คู่ที่สองเนี่ยก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์ ซึ่งได้เกณฑ์อสีติร่วมธาตุ กุมกันอยู่ในภพการเงินนำอยู่หน้าลัคนานะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ โคจรมาอยู่ในราศีมีน เป็นราศีธาตุน้ำ ซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของการเจรจาการค้าการขาย เป็นดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงิน การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจการงาน ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การขอความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างอยู่แล้วนะคะ และการที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์มากุมกันอยู่หน้าลัคนาในภพการเงินเนี่ยนะคะ ก็จะส่งผลดีในแง่ของการเงิน ในแง่ของการเจรจาต่อรอง ในแง่ของการค้าการขาย เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำแล้วเกี่ยวข้องกับการเงิน หรือทำแล้วสามารถรับทรัพย์ทำกำไรได้ ถือว่าเข้าเกณฑ์ที่ดีเข้าเกณฑ์โดดเด่นมากในช่วงเดือนมีนานี้เลยนะคะ เรื่องของการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับผลประโยชน์ผลกำไร เรื่องของการขอความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้ใหญ่เจ้านายจากคนรอบข้าง หรือถ้าจะไปคุยงานที่มันเกี่ยวข้องกับงานสำคัญ เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ ไปคุยงานกับคนที่มี power สูงกว่า ถือว่ามีเกณฑ์โดดเด่นมากนะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ย เวลาเขามาอยู่ด้วยกันมันจะส่งเสริมในเรื่องของเสน่ห์ในมนุษยสัมพันธ์ ทำให้มีคนเอ็นดู ผู้ใหญ่ก็สนับสนุน คนรอบข้างก็อยากจะให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องของการเงินที่ต้องการจะคุย มีเรื่องของการงานที่ต้องการจะคุย ช่วงครึ่งเดือนแรกนี่เหมาะมากนะคะ ใช้ตอนช่วงที่ดาวพุธกับดาวศุกร์เขากุมกันอยู่ ในภพการเงินนำหน้าลัคนาของคุณเนี่ย จะมีเกณฑ์ที่โดดเด่นมาก โอกาสที่จะสำเร็จก็จะมีสูงมากนะคะ และการที่ดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งแปลว่ายิ่งใหญ่ แปลว่าโดดเด่น ก็จะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ดียิ่งขึ้น เรื่องของการเงินมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนใหญ่ มีโอกาสทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสที่จะคุยเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายก็มีโอกาสที่จะดีลงานใหญ่เข้ามาได้ สามารถที่จะตกลงการงานการสำเร็จได้นะคะ แล้วก็การที่ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเขาแลกเรือนกัน ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุที่ตอนนี้ดาวพฤหัสสถิตอยู่นะคะ ส่วนดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วย ดาวพฤหัสตอนนี้เดินหน้าแล้วนะคะ เขาเดินเป็นปกติแล้ว เรื่องของการที่จะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุน ก็จะมีเกณฑ์ดียิ่งขึ้น เรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่ให้ความเกื้อหนุนในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงองค์กรของคุณด้วยนะคะ การที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้ว องค์กรก็จะเริ่มเดินเป็นปกติ เรื่องของการงานอะไรที่ก่อนหน้านี้อาจจะติดลม มีงานมีโครงการอะไรแล้วเดินหน้าได้ไม่เต็มที่ ผู้ใหญ่เจ้านายไม่สามารถให้ความช่วยเหลือ ไม่สามารถที่จะมาอุ้มชูดูแลคุณได้เต็มที่ ในเดือนมีนาคมเนี่ยแหละค่ะ ถือเป็นช่วงที่ดวงเปิดเลย ดาวพฤหัสเขาเดินหน้าเต็มที่แล้ว เรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน การที่จะมีคนเกื้อหนุน ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมากนะคะ ส่งผลให้เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่โดดเด่น เวลาที่จะไปเจรจาต่อรองไปคุยกันงานอะไร ก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดี มีผลตอบรับที่ดีกลับมานะคะ รวมถึงในเรื่องของการงาน ถ้าคุณมีไอเดีย มีโครงการอะไรที่อยากจะริเริ่ม อยากจะลงมือทำ เดือนมีนาคมนี้สามารถเริ่มได้เต็มที่ สามารถทำได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เพราะว่าดาวอังคาร เจ้าเรือนกัมมะ ดาวการงานของคุณ ที่ตอนนี้โคจรอยู่ในภพปุตตะ ภพของเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ภพของงานใหม่ โครงการใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ช่วงกลางเดือนเขาก็จะเริ่มเดินหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงาน อะไรที่มันเคยติดขัด เคยติดลม ก้าวหน้าได้ไม่เต็มที่ เรื่องของงานที่คุณอยากจะเริ่ม อยากจะลงมือทำ แผนงานอะไรที่มีอยู่ในหัว แต่ยังไม่สามารถเริ่มดำเนินงานได้ หรือเริ่มแล้ว แต่ยังไม่สามารถทำให้เป็นรูปเป็นร่าง เป็นรูปธรรมได้ ช่วงเดือนมีนาคมนี่แหละค่ะ จะสามารถทำให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง ทำให้มีผลที่ดี ทำให้มีความก้าวหน้าตามมาได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเหมาะกับการคุยงาน ในเรื่องของการที่ต้องการความร่วมไม้ร่วมมือ ในเรื่องของการที่ต้องการพันธมิตร ในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ รวมถึงในเรื่องของการเจรจาต่อรองที่ต้องการผลประโยชน์เข้ามาหาตัวเอง เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลมากกว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง แล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิของคุณด้วยนะคะ จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงิน ไปกุมอยู่กับดาวศุกร์แทนที่ดาวพุธ ซึ่งจะโคจรถอยหลังกลับมาอยู่ในลัคนามากุมอยู่กับดาวเสาร์นะคะ พระอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพล เป็นคู่ดาวที่มีกำลังมาก เหมาะสำหรับทำเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะคะ ก็จะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเหมาะสำหรับผลักดันหน้าที่การงาน เหมาะสำหรับทำตามเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเหมาะกับการดีลงาน ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังเหมาะกับการลงมือทำตามที่ต้องการ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่สามารถที่จะผลักดันการงานตามที่ต้องการให้มีผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการคิดนอกกรอบ หรือมองเห็นช่องทางมุมมองใหม่ๆ ก็จะดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกด้วย เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์เขาโคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ และการที่ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเขาแลกเรือนกัน พระอาทิตย์เนี่ยก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะส่งพลังถึงดาวพฤหัสได้อย่างเต็มที่ จะทำให้ในเรื่องของการงานเนี่ยนอกจากจะสามารถปรึกษาผู้ใหญ่เจ้านายมี backup ที่ดีที่แข็งแรงได้แล้ว ก็ยังจะมีเรื่องของแนวทาง เรื่องของวิธีการ เรื่องของช่องทางใหม่ๆ ในการดำเนินงาน ในการแก้ปัญหา หรือในเรื่องของการบุกเบิกหน้าที่การงานด้วยนะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนมีนาคม จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ที่พระอาทิตย์กับดาวศุกร์แล้วก็ราหูเขากุมกันอยู่ในภพการเงินของคุณ พระอาทิตย์ดาวศุกร์กับราหูเนี่ยปกติแล้วเขาให้ค่าในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แต่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้การที่เขามานำอยู่หน้าลัคนา และเล็งกับดาวเกตที่อยู่ในภพมรณะด้วย ในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยมันจะมีความหนักแน่น แต่เป็นประเภทยอมหักไม่ยอมงอนะคะ จะมีเรื่องของการที่เดินหน้าบุกตะลุยในเรื่องของการงาน อันนี้จะส่งผลดีมาก แต่ในเรื่องของการยอมคน ในเรื่องของการถอยเพื่อรุก ในเรื่องของการที่จะอารุ่มอร่วย มีความประนีประนอม จะสู้ในช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ได้นะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็เลยจะเป็นเรื่องของการงานที่คุณต้องการทำให้มันสำเร็จมากกว่า จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือด้วยนะคะ เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเอง ไม่ว่าคุณจะทำการงานอะไร ก็ขอให้ทำตามขั้นตอนตามสเต็ป อย่าข้ามหน้าข้ามตาผู้ใหญ่ อย่าทำอะไรที่มันผิดระบบระเบียบขององค์กร เดี๋ยวมันจะพาความเดือดร้อน ความวุ่นวายเข้ามาให้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินก้อนใหญ่ หรือมีเรื่องมีราวทางกฎหมายตามมาได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของงานเอกสาร ในเรื่องของเอกสารที่มันเกี่ยวข้องกับการงานสัญญา เกี่ยวข้องกับตัวเลข เกี่ยวข้องกับงบประมาณ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องใส่ใจต้องดูแลให้มากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสหลุดในเรื่องของงานเอกสารได้ มีโอกาสที่จะหลุดในเรื่องของตัวเลข แล้วทำให้เกิดเหตุเสียเงิน โดยใช่เหตุ แล้วอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมถ้าจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครต้องพิจารณาให้ดีๆเช็คเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีก่อนนะคะว่าการเงินเขาชัวร์จริงๆไม่มีอะไรหมกเม็ดไม่มีอะไรปิดบังไว้นะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรมีเกณฑ์ดีแต่ก็จะเป็นเดือนที่มีทุกขลาภนะคะเป็นเดือนที่การเงินสะพัดมากเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาดังนั้นในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินการลงทุนก็ต้องให้มันคุ้มค่าคุ้มราคาไว้ก่อนนะคะจ่ายแล้วต้องได้ผลประโยชน์กลับมาอันนี้ถึงจะดีแต่ในช่วงเดือนมีนาคมมันมีเกณฑ์ของการที่จะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่มาดึงให้การเงินของคุณเนี่ยช้าลงแล้วอาจจะทำให้คุณหมุนไม่ทันได้หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่เงื่อนไขข้อตกลงมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการบิดพลิ้วไม่สามารถจ่ายเงินได้ตามกำหนด อันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาได้นะคะอาจจะทำให้เสียเงินก้อนใหญ่ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะ เกณฑ์นี้ทั้งต้นเดือนและปลายเดือนนะคะเพราะว่าเป็นเกณฑ์ของดาวศุกร์กับราหูที่เขากุมกันอยู่แล้วมีดาวเกตมะเร็งจะส่งผลให้มีเกณฑ์ทุกขลาภมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์ด้วยเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องด้วยเรื่องที่ดูแล้วมันไม่เข้าท่าเข้าทางหรือมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายที่เป็นเบี้ยหัวแตก เรื่องของงบประมาณที่มันอาจจะบานปลายหรือเรื่องของการใช้เงินที่ใจดีเกินไปใจอ่อนเกินไปนะคะ ในเรื่องของการงานเดือนมีนาก็อย่าตกปากรับคำกับใครง่ายๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของสัญญาปากเปล่าอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกบิดพลิ้วในเรื่องของสัญญาปากเปล่าได้นะคะโดยเฉพาะที่มันเป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินขอให้มีเอกสารมีหลักฐานครอบคลุมให้ชัดเจนแน่นอนสามารถที่จะย้อนดูสามารถที่จะตรวจสอบได้จะช่วยได้มากจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ในแง่ของการเงินการลงทุนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยเน้นไปที่การลงทุนในเรื่องของไอเดียในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของงานวิจัยในเรื่องขององค์ความรู้หรือในเรื่องของคนจะดีกว่านะคะในเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือหรือหาลูกเล่นอะไรเข้ามาใช้หาเครื่องทุ่นแรงเข้ามาใช้อันนี้จะมีเกณฑ์ดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ถ้าคุณเน้นเรื่องของการเงินมากเกินไปมีโอกาสที่จะลงทุนเกินความจำเป็นได้นะคะมีโอกาสที่จะใช้จ่ายอย่างไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาได้แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดูแล้วไม่สมเหตุสมผลตามมาได้ด้วย ดังนั้นในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของรายจ่ายเนี่ยขอให้เป็นปัจจัยท้ายๆนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมเกณฑ์ของการจ่ายง่ายจ่ายไวยังมีอยู่นะคะเกณฑ์ของการช็อปกระจายยังมีอยู่ดังนั้นก็ต้องดูแลตรงนี้ให้ดีอย่าให้มันเกิดความไม่คุ้มค่าหรือจ่ายแล้วได้อะไรที่มันไม่คุ้มค่าตอบแทนกลับมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวาร ในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าคนที่คุณไป subcontract เขาไปให้เขาทำงานให้ อันนี้ก็ต้องดูสัญญาให้ดีๆด้วยนะคะ ระวังจะเบิกเงินแล้วชิ่งหนีได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนา หรืออาจจะเบิกงบประมาณไปแล้ว แต่ทำงานออกมาไม่ตรงตามสเปค ไม่ได้ตามที่คุณ brief งานไป ต้องมีการทุบทิ้ง ต้องมีการโยนทิ้งทำใหม่ ก็จะทำให้เสียเงินอีกรอบหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์แบบนั้น ดังนั้นในเรื่องของการงานก็ขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงเดือนมีนา มีเกณฑ์ที่จะเสียของรักของหวงนะคะ แล้วได้เป็นตัวเงินกลับมาแทน หรืออาจจะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันก็ได้นะคะ สิ่งที่มีค่าของคุณกับสิ่งที่มีค่าของอีกฝ่าย เอามาแลกเปลี่ยนกันแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หรือต่อให้จำเป็นจริงๆ ก็ต้องเป็น step สุดท้าย เป็นขั้นตอนที่เลี่ยงไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วค่อยเป็นหนี้เป็นสินนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ถ้าคุณเป็นหนี้เป็นสิน มันจะทำให้มีความเครียดมีความกดดันในเรื่องของการงาน แล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื้อรังตลอดช่วงครึ่งปีแรกได้เลยนะคะ และอีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดาวศุกร์กับราหูเขายังกุมกันอยู่ในภพการเงินของคุณจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคม ดาวศุกร์กับราหูเป็นดาวคู่ลุ่มหลงนะคะ และยิ่งดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากๆ ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อน เพราะว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเจอมิจฉาชีพได้ง่ายอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะหลงเชื่อได้ง่ายด้วยเหมือนกัน ถ้าเขาเอาของที่ถูกจริตมาขายคุณ มาขายความโลภ มาขายความกลัว หรือมาขายเรื่องของเงินลงทุน เรื่องของกำไรที่มันดูแล้วเวอร์วังอลังการ ออกแนวสร้างวิมานในอากาศ หรือออกแนวแชร์ลูกโซ่ หรือจะเป็นเรื่องของ romance scam อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากนะคะ ยังไงก็ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวคราวในเรื่องของมิจฉาชีพไปบ้างก็จะดี และถ้ามีใครโทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่นะคะ โทรเข้ามาแล้วมันดูผิดปกติ อย่างเช่นโทรมาในช่วงวันหยุด หรือขอให้คุณทำนู่นทำนี่ให้ วางหูไปก่อนเลยนะคะ ฟันธงไปก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพจะดีกว่า จะได้ไม่มีเรื่องเดือดร้อน ไม่มีเรื่องวุ่นวายตามมานะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนี้ โชคลาภโดยมากแล้วมาจากผู้ใหญ่ มาจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด หรือผู้ใหญ่เจ้านายที่ใกล้ชิดกันนะคะ เราก็จะมีโชคในเรื่องของการงานมากกว่าด้วย ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดือนนี้เบาได้ก็เบาหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่การเงินสะพัดมาก แล้วก็มีเกณฑ์ของการรับซ้ายจ่ายขวา แล้วก็มีเกณฑ์ของทุกขลาภอยู่นะคะ ถ้าไม่เสียของรักของหวง แล้วได้เงินได้ทรัพย์สินได้ผลตอบแทนกลับมา ก็จะเป็นเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือญาติพี่น้องป่วย คนที่คุณรักคนที่คุณใส่ใจป่วย แล้วได้ทรัพย์สินกลับมาอาจจะเป็นในรูปแบบของเงินประกันเงินชดเชย หรืออาจจะเป็นเรื่องของมรดกก็ได้นะคะ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ ทรัพย์สินของคุณ จะเป็นเลขบ้าน เลขรถก็ได้นะคะ หรือเลขของของรักของหวงของคุณนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่างที่บอกไปแล้ว เบาได้ก็เบาสักหน่อยนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ทุกขลาภอยู่ เล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวัง เดือนมีนาคมนี้ดาวเสาร์ยังคงโคจรทับลัคนาของคุณอยู่นะคะ เวลาที่ดาวเสาร์เขาโคจรทับลัคนาเนี่ยมันก็จะต้องดูแลในเรื่องของภูมิแพ้ ในเรื่องของการที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย จะเป็นเรื่องของการแพ้อากาศ เป็นเรื่องของการแพ้ฝุ่น เป็นเรื่องของโรคติดเชื้อต่างๆนะคะ อันนี้ก็ดูแลกันสักหน่อย แล้วก็อยากให้ระวังในเรื่องของโรคที่มันมาจากความเครียด ความดัน ไมเกรน ปวดหัวปวดตาเป็นๆหายๆนะคะ แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือด หลอดเลือด ลิ่มเลือด ทางเดินหายใจ โรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะ แล้วก็โรคติดเชื้อต่างๆ อันนี้ก็ต้องดูแลกันสักหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีโรคประจำตัว หรือเป็นโรคเรื้อรังอะไรอยู่ หรืออาจจะมีโรคเก่าที่เคยเป็นนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ ระวังโรคจะกลับมากำเริบกันไว้บ้าง ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์จากการเดินทาง อุบัติเหตุจากความใจร้อนจากการบันดาลโทสะ จากการหลงหลงลืมลืมเผลอเลอขาดสตินะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากฟืนไฟ ไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจร อุบัติเหตุจากความร้อนนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุจากน้ำด้วย ท่านใดที่ต้องเดินทางทางน้ำ ต้องไปใกล้แหล่งน้ำ เน้นความปลอดภัยกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ยังมีเกณฑ์หัวร้อนได้ง่ายอยู่นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการขับรถขับราในเรื่องของการเดินทางไกล อยู่บนท้องถนนก็ระวังเรื่องของความเร็ว แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของฟืนไฟเนี่ย ก็เวลาที่จะออกจากห้องพระ เวลาที่จะออกจากห้องครัว ก็ขอให้ดูให้ดีก่อนนะคะว่าธูปเทียนดับสนิทดีแล้วหรือยัง เตาแก๊สในห้องครัวปิดสนิทดีแล้วหรือยังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเดือนมีนาคมนี้ที่จริงแล้วการที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์กุมกันอยู่ ในภพการเงินนำหน้าลัคนาได้เกณฑ์อสีติร่วมธาตุด้วยนะคะ เป็นเกณฑ์ของดวงดาวที่เข้มแข็งมาก ที่จริงแล้วความรักควรจะโดดเด่น ควรจะมีความหวาน มีความสดชื่น มีความรื่นรมนะคะ แต่การที่มีราหูเข้ามาแจมด้วยเนี่ย มันทำให้เรื่องทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย มันจะทำให้มีทั้งความรักแล้วก็ความลุ่มหลงเข้ามาอยู่คู่กันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ถ้าคนไม่โสดก็อันนี้โอเคหน่อยมีเกณฑ์ดี คุณก็ไปเติมความหวานให้กับคนที่บ้านนะคะ หมั่นหยอดคำหวาน แล้วก็รื้อฟื้นความหลังกันบ้าง สร้างความโรแมนติกในบ้านบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินก็คุยกันให้เยอะหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ถูกเบียดเบียนในเรื่องของเงินทองได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกันในเรื่องของทรัพย์สินได้อยู่ ก็ต้องคุยกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วเวลาที่มีดาวศุกร์กับราหูเขากุมกันอยู่ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะมีเรื่องของความคาดหวัง มีเรื่องของอาการรักมากหวงมากอยู่ด้วย ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังรอบคอบ ป้องกันตัวเองจากเพศตรงข้ามจากมือที่สามไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเข้ามาวุ่นวายในครอบครัวของคุณได้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็พยายามหาเป้าหมายที่มีร่วมกันนะคะ จะเป็นในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของลูก ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของทรัพย์สินก็ได้นะคะ พอมีเป้าหมายร่วมกันแล้ว ทีนี้มันก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทีมเวิร์กในบ้านก็จะดีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัส ดาวของโชคลาภความสำเร็จ ดาวของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินกับลาภะของคุณด้วย โคจรอยู่ในภพพันธุที่ว่าด้วยเรื่องของครอบครัว ดังนั้นหาเป้าหมายร่วมกัน ในเมื่อครอบครัวอบอุ่น เรื่องของการงานการเงิน เรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันก็จะดีตามมาเองนะคะ แล้วก็เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องระวังเรื่องของความหึงหวงให้มากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคม มีเกณฑ์ที่จะดึงดูดความสนใจที่มันไม่ถูกที่ถูกทางหรือไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเข้ามาได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเกณฑ์จะหนักกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก ยังไงก็ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อน แล้วก็ดูแลตัวเองกันสักหน่อยนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เกณฑ์ของความรักจะไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีเกณฑ์ของการที่จะดึงดูดความสนใจที่มันไม่ถูกที่ถูกทาง ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเข้ามาได้นะคะ ถ้าไปเริ่มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคม อาจจะทำให้คุณกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะถูกหลอกลวงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็อาจจะถูกหลอกลวงความรักได้ด้วยนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสเจอโรแมนต์สแกมได้เยอะมากเลยนะคะ พวกต้มตุ๋นในเรื่องของความรัก ดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ขอให้ตั้งการ์ดให้สูงไว้ก่อน เพราะว่าในช่วงเดือนมีนา มีเกณฑ์ของการที่จะมองโลกผ่านแว่นสีชมพูอยู่ ถ้าคุณไปเน้นเรื่องของความรักไปโฟกัสเรื่องของความรักมากๆ จะมีเกณฑ์ของการมองโลกเข้าข้างตัวเอง แล้วมันจะมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ไม่ตรงปกได้อยู่ ดังนั้นในเรื่องของความรักเล่นเกมยาวไปก่อนจะดีกว่า ถ้ามีคนที่คุยด้วยก็คุยกันต่อไปยาวๆอีกสักหน่อย ช่วงครึ่งปีหลังจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักมากกว่า ช่วงครึ่งปีแรกนี้เน้นเรื่องของการงาน เน้นเรื่องของการเงินก่อนนะคะ จะรุ่งกว่ามากเลย แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องของความรักมากเกินไป จะทำให้หลุดโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน เดี๋ยวการงานการเงินจะเสียหาย แล้วอาจจะมีผลเสียในเรื่องของการเงินที่มันใหญ่โตตามมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใดลงมือทำเรื่องอะไร ขอให้สำเร็จสมดังความตั้งใจทุกประการนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ